สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคีตสตรีอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนที่สิบของรายการของเราแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของคีตสตรีสองพี่น้องนะคะ ก็คือนาเดียและลิลลี่บูลองเจค่ะ ทีนี้อยากให้แววเล่านิดหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เพราะว่าคิดว่าผู้ชมของเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อสองคนนี้เนาะ
โอเคค่ะสองพี่น้องคนนี้นะคะเป็นอ่าพี่สองพี่น้องชาวฝรั่งเศสซึ่งเกิดปลายศตวรรษที่สิบเก้าแล้วก็ต้นศตวรรษที่ยี่สิบสองคนนี้อายุห่างกันหกปีนาเดียเป็นคนพี่ลิลลี่เป็นคนน้องทีเนี้ยลิลลี่อายุสั้นมากอายุยี่สิบสี่ก็เสียชีวิตแล้วในขณะที่นาเดียมีอายุเกือบถึงร้อยปีเลยคือแบบเก้าสิบสองปีคืออายุยืนมากสองคนเนี้ยอ่ะเป็นนักดนตรีเหมือนกันแต่งเพลงเหมือนกันคือทำหลายอย่างเหมือนกันแต่สิ่งที่โลกจดจำอ่ะโลกจะจำนาเดียในฐานะครูดนตรีที่เป็นครูของ composer ผู้ชายคนสำคัญอีกหลายๆคนและมีบทบาทในการสอนดนตรีในศตวรรษที่ยี่สิบส่วนลิลลี่บูลองเจจะมีชื่อเสียงในฐานะ composer ซึ่งเธอเป็นที่โด่งดังจากการชนะรางวัล Prix de Rome ซึ่งเป็นรางวัลที่ composer ชาวฝรั่งเศสทุกคนอะลงแข่งรายการนี้แล้วแบบคนที่ชนะจะได้ไปที่โรมเพื่อไปสร้างผลงานสองคนนี้นะคะมีพื้นฐานจากครอบครัวนักดนตรีก็คือได้รับการศึกษาดนตรีที่เข้มข้นมาตั้งแต่เด็กค่ะสองพี่น้องคนนี้คือปารีสคอนเซอร์วาทัวร์มันไม่เหมือนมหาลัยดนตรีที่แบบจบมปลายแล้วไปเรียนแต่ว่าเหมือนกับว่าคือออดิชั่นผ่านที่อายุเท่าไหร่ก็ไปเรียนได้ซึ่งอย่างคุณนาเดียเนี่ยเขาก็เกิดก่อนใช่ไหมก็เข้าไปเรียนก่อนลิลลี่อายุเจ็ดขวบก็เข้าไปเรียนที่ปารีสคอนเซอร์วาทัวร์แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คืออย่างนาเดียเขาก็ส่งประกวดรางวัล Prix de Rome เหมือนกันนะส่งไปตั้งหลายครั้งหลายปีคือจัดทุกปีแต่ว่าเหมือนส่งตั้งสี่ครั้งแต่ไม่ได้ชนะสักทีแต่ว่าลิลลี่นี่คือแบบส่งครั้งแรกหรือครั้งที่สองเองมันก็ปังชนะแบบผู้ชายทุกคนในรุ่นฝรั่งเศสปารีสเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของศิลปะทุกแขนงเลยค่ะทั้งกวีทั้งอะไรแล้วก็แบบมันจะมี World Expo มีอะไรคือเหมือนกับทุกอย่างมาอยู่ที่ปารีสและปารีสคอนเซอร์วาทัวร์ก็เป็นเหมือนกับจุดสูงสุดของแบบการศึกษาดนตรีอ่ะและการแข่งขัน Prix de Rome มันก็เป็นแบบสุดยอดของสุดยอดอะอะไรนึกออกป่ะมันคือ top ของ top อีกทีอะ
ใช่
ใช่รางวัลนี้เลยสำคัญแล้วการที่ลิลลี่ชนะรางวัลนี้เลยสำคัญแล้วก็ต้นศตวรรษที่ยี่สิบมันจะมีปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ ส่งผลต่อหลายอย่างบทบาทในสังคมเหมือนกันนั่นก็คือสงครามโลกซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะอยากให้คุณอนนาขยายความนิดนึงนะคะ
ช่วงสงครามโลกเนาะอันนี้เราพูดถึงใน ยุโรปแล้วก็คือในโลกตะวันตกอะพูดถึงพูดถึงว่า ทางสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองอะสถานการณ์ตอนนั้นอะก็คือ เขาก็เกณฑ์ผู้ชายไปรบแล้วทีเนี้ยพอผู้ชายไปรบหมดอะผู้หญิงก็จะต้องไปทำงานเออ
คือเหมือนหมายถึงว่ามันก็จะมี position ที่ว่างไปแล้วผู้หญิงก็เข้ามา
ใช่
fill in
ใช่
อ่า
เราคิดว่าสงครามโลกครั้งสองครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่สังคมมองบทบาททางเพศเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะเราก็จะสังเกตว่าผู้หญิงออกมาทำงานนอกบ้านมากขึ้น ในหลายๆประเทศอ่ะผู้หญิงเริ่มหาเงินเองได้แล้วก็สามารถมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองได้ คือต้องพูดว่ามันทำให้ผู้หญิงรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแต่งงานแล้วมีสามีมาดูแลเราก็อยู่ได้อะ
คุณลิลลี่อ่ะเขาชนะรางวัลนั้นอ่ะปีหนึ่งเก้าหนึ่งสามใช่ไหมคะแต่ว่าหนึ่งปีถัดไปอ่ะก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งสี่คือปีที่เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยแล้วทีเนี้ยกระบวนการสร้างงานมันก็หยุดไปเพราะว่าคนที่ชนะรางวัลเนี้ยต้องสร้างโอเปร่าเธอป่วยออดออดแอดแอดมาตั้งแต่ยังเด็กอะค่ะแล้วก็ทำให้เธอไม่สามารถจบงานโอเปร่านั้นได้แล้วก็งานโอเปร่าของเธอก็ไม่เคยได้รับการแสดงก็คือยังแต่งไม่เสร็จแล้วก็ด้วยการตายของลิเลียมันเอฟเฟกต์นาเดียด้วยคือเราอ่านประวัติแล้วรู้สึกเหมือนคาร่าชูมันเป็นหลังจากที่โรเบิร์ตชูมันตายเลยอะเพราะว่าเหมือนนาเดียเขาก็เห็นว่าน้องสาวเขามีความสามารถมากกว่าเธอหลายเท่าอะหลังลิลลี่ตายไม่กี่ปีอะนาเดียก็คือหยุดหยุดหยุด compose แล้วก็เขาแต่งเพลงชิ้นสุดท้ายไม่กี่ปีหลังจากที่ลิลลี่ตายแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบไปทุ่มให้กับการสอนและการ revise งานลิลลี่และการทำให้งานของลิลลี่ในอนาคตจะต้องได้รับการยอมรับอะไรประมาณนั้นน่ะเออเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเราอ่านประวัติเดิมมาตลอดทั้งรายการแล้วเรามันจะรู้สึกว่าทำไมมัน repeat ของคนอื่นมาก่อนหน้าก่อนหน้าตลอดในขณะที่มันก็
เหมือน
develop ไปอย่างละนิดละนิดอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ
เรารู้สึกว่าเขาดูไม่ค่อยทำอะไรเพื่อตัวเองเท่าไหร่เลยเพราะว่าเอาจริงๆอะ บาง เอ่อบทความเรื่องนาเดียบางเรื่องที่อ่านอะก็มีข้อเสนอว่าที่ไปทำงานเป็นครูอะเพราะว่าต้องเลี้ยงตัวเองแล้ว
วิ่งกัน
เออเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันได้
ข้อปลายด้วย
อืม
อืม
มันมีบทความอันนึงของ New York Times เนาะที่ ก็เสนอว่า จริงๆแล้วการเป็นครูดนตรีมันเป็นอาชีพผู้หญิงมานานแล้วอะการเป็นครู
แต่นี่คือครู composition เลย
ท่านเนี่ย เออมันมัน
ไม่ใช่ครูเครื่องดนตรี
มันเป็น frontier คือมันเป็นแบบเหมือนกับมันเป็น เขตแดนใหม่สำหรับผู้หญิงในดนตรีเหมือนกันที่จะเป็นครูสอน composition แล้วไปสอนผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืมซึ่งนักเรียนแต่ละคนของนาเดียก็คือตึงๆทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็เออ อึ้งอะแบบ
ก็คือแบบ
คอปแลนด์เนี่ย
สอนเป็นร้อยคนเลยคือใช่แล้ว productive มากก็มีแบบพูดชื่อก็รู้จักสตาร์วินสกี้นี่เป็นทั้งเพื่อนทั้งนักเรียนแล้วก็มีแบบคอปแลนด์มีเลนาร์ดเบิร์นสไตน์ฟิลิปกลาสแดเนียลบาเดนโบมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับส่วนใหญ่เป็นอเมริกันเนาะที่พูดมาเพราะว่าแบบเหมือนมหาลัยที่เธอสอนอ่ะเป็นมหาลัยในปารีสที่สอนคนอเมริกันอะไรเงี้ยเขาเลยแบบมีนักเรียนอเมริกาเยอะ
อืม
ใช่แล้วก็เคยไป conduct วง New York Philharmonic Orchestra แล้วก็ Boston Symphony Orchestra ด้วย
ในตอนแรกๆอ่ะเราก็เคยคุยกันเนาะว่า ว่าจนถึงสมัยเนี้ยเราก็ยังมี conductor ผู้หญิงน้อยมากแต่เราเราเรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับสภาพสังคมในยุคนั้นอ่ะ มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ถือว่าก้าวหน้ามากเหมือนกันแล้วก็แสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากในเรื่องของบทบาททางเพศเนาะการที่วงแบบนิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิกอะไรเงี้ยจะเอาผู้หญิงไปเป็น conductor อ่ะ อืม เออ
เหมือนเธอได้รับเหมือนอินซอเขาเรียกว่าอะไรดูถูกตอนก่อนขึ้นไปแสดงฝีมือด้วยแบบเหมือนโดนนักดนตรีในวงที่เป็นผู้ชายแบบ
อืม
เหมือนจะแบบอะไรกับเรื่อง gender แต่พอเธอ conduct จริงๆแล้วแบบโอ้ยคนนี้ฝีมือถึงก็เลยแบบ เออ มันก็คลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งใช่ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงว่าแบบ
ใช่ค่ะ
คือคือ bias ของคนในคนที่เป็นแบบ individual อ่ะมันก็มีแล้วก็ เราก็คิดว่าแบบการเป็นผู้หญิงเป็นนักดนตรีผู้หญิงเป็น conductor ผู้หญิงในยุคนั้นนะมันคงถูกตัดสินด้วยมาตรฐานที่ คนละมาตรฐานกับ ที่เขาตัดสินผู้ชายอ่ะ อืมเราอืมเพราะว่าอย่างเราก็รู้สึกว่าแบบตอนอ่านประวัติว่าถ้าย้อนกลับไปเนาะคือตอนอ่านประวัติว่าแบบลิลลี่ได้รางวัลปีเดอโรมใช่ไหมแล้วนาเดียก็เคยส่งเหมือนกัน
อืม เกณฑ์ในการแต่งมันจะมีกฎในการประพันธ์ว่าต้องแต่ง
แต่อันนี้
แบบนี้นะ
เพราะเขาไม่ทำ
เทคต้องแต่งให้เครื่องดนตรีประเภทนี้อะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วนาเดียแหกหมดเลย
แหกพอพอไปแหกกฎ
ในขณะที่ลิลลี่แต่งตามกฎ เออแบบแต่ง fugue อะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครเรียนดนตรีแล้วเรียนการประพันธ์จะรู้ว่ามันแบบกฎเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือน story มันคือแบบว่า เขาบอกให้เขียนเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเพลงร้องอะ แล้วนาเดียบอกว่าไม่
อ่า เอาแล้วนางก็ไปให้เครื่องดนตรีเล่น
ไม่
ให้
เอออันนี้ควรเป็นควรเป็นเพลงบรรเลง
ใช่
อะไรเงี้ย
ใช่ก็
เพราะว่าเราทุกคนก็จะบอกว่าลิลลี่เนี่ยคือแบบแน่นอนว่าเขาก็ต้องแบบสมมงอ่ะถึงจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รางวัลอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันอ่ะ
อืม อ่า เออ
เมื่อพอแบบเอาสองเคสของสองพี่น้องเนี่ยมาเทียบกันอ่ะมันก็จะเห็นว่าเออจริงๆคนพี่ก็อาจจะสมมงเหมือนกันแต่กรรมการอาจจะไม่ชอบที่ขบถ แต่พอคนน้องอยู่
อืม
อยู่ในกฎแล้วมันเก่งอ่ะมันก็เลยได้รางวัลไงพูดถึงว่าคนทำงาน art เนาะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วขบถด้วยอ่ะมันอาจจะถูก reject แรงกว่าเป็นผู้ชายแล้วขบถ
สองพันสองปอก
เอออะไรเงี้ยเราเราว่ามันมีมันมีพอยต์อยู่อันนี้นั้นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าแบบเออน่าสนใจแล้วเราก็เราเราคิดว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่สมมงอ่ะอืมเพราะว่า
อะไรเงี้ย อืม
ชีวิตที่เหลือมันก็พิสูจน์ว่าจริงๆเขาก็เก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเก่งพอที่จะเป็นครูของหลายๆคนที่
composer ชื่อดังในประวัติศาสตร์ได้
อืม
อืมอืม
ก็ถือว่าแบบเป็นเป็นครูใหญ่ของของวงการ
คือทุกคนก็คือแบบเหมือนถ้าลาก Family Tree ก็คือวึบรวบไปหนึ่งคนในยุคศตวรรษที่สิบต้องมีเป็น
เออ ก็เคยมาเรียนกับ
มันมีศัพท์เรียกแบบมันมีศัพท์เรียกเด็กบูลองเจด้วย
ก็สมัยก่อนอะเราคิดว่าแบบการเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนใดคนหนึ่งมันก็สำคัญเหมือนกันในการทำให้คุณเกิดได้อะใช่ไหม
จริงๆในวงการดนตรีสำคัญมากเลยนะว่าแบบคุณเรียนเครื่องดนตรีนี้กับใครสมมติว่าถ้าจะเป็นนักประพันธ์ก็คุณคุณเรียนแต่งเพลงกับใครซึ่งมันเอฟเฟกต์มากกับสไตล์การเล่นสไตล์การแต่งเพลงแต่มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจอีกเหมือนกันว่าคุณนาเดียที่เขาแบบมีชีวิตขนาดเนี้ย accomplish ขนาดเนี้ยเป็น conductor อะไรนู่นนี่นั่นสอนอ่าแต่งเพลงผู้ชายขณะเดียวกันเขายังมีมุมมองต่อบทบาทผู้หญิงว่า ควรเป็นแม่และภรรยาอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังคิดว่าการที่เขาไม่มีครอบครัวเขา fail อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอืมมันก็
อืม
อาจจะเป็นเพราะเขาเกิดในปลายศตวรรษที่สิบเก้าด้วยถึงจะมีอายุเกือบทั้งศตวรรษที่ยี่สิบอะแต่เราคิดว่าอีกสองตอนที่เหลือมุมมองของคนจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราต้องติดตามอีกสองตอนสุดท้ายของซีรีส์นะคะว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไรแต่ว่าเหมือนมันกำลังแล้วมันกำลังจะมาสู่ปัจจุบันที่นี่แล้วแล้วก็ผลจาก legacy ของสองพี่น้องบูลองเจเนี่ยมันมีองค์กรหลายหน่วยงานเลยที่ตั้งขึ้นเพื่อเหมือนกับ support ดนตรีโดยผู้หญิงโดย name after หรือตั้งชื่อตามเนี่ยค่ะมันจะมีอ่า The Boulanger Initiative Project ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด และยังคงมาถึงปัจจุบันนะคะ ที่เขาจะแบบ celebrate perform และอ่า support music ของ women composer อันนี้เขาจะมี rules กฎหนึ่งด้วยว่าหนึ่งต่อหนึ่งคืออะไรก็คือทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยถึง อี พี สิบเอ็ด ด้วย เรากำลังพูดถึง white women ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยว อี พี สิบสอง เนี่ย และอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มันคืออัตราส่วนอ่า women of white women กับอ่า women of color หรือ people of color อะไรเงี้ย ซึ่งจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะส่งต่อไปยัง อี พี ที่สิบเอ็ด และสิบสอง เนาะอ่าแล้วก็มันจะมี แต่ในขณะเดียวกันที่ลิลลี่เพิ่งเสียไปแล้วตอนที่อ่านาเดียยังมีชีวิตอยู่อ่ะเขาก็ได้ก่อตั้งชื่อ Lili Boulanger Memorial Fund ซึ่งก็เหมือนกับให้ทุนทำอะไรกิจกรรมต่างๆเพื่อ support บุคคลผู้มีแบบความสามารถในดนตรีอะไรเงี้ยน่าสนใจแล้วก็มันจะมีอีกนึงมันเหมือนเป็น music festival ของมหาลัย college อะค่ะซึ่งตลอดหลายทศวรรษอะเขาก็จะเหมือนถ้าจะตัดจัดเป็น composer คนหนึ่งก็จะเป็นแบบ Dvorak and his world Mendelssohn and his world Schumann and his world นะคะในขณะที่ครั้งล่าสุดแล้วมันกลายเป็น Nadia Boulanger and her world เนี่ยเริ่มเข้ามาในแบบเหมือน canon ในแบบเทศกาลใหญ่แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า his เป็น her แล้วทีเนี้ยมันก็เริ่มมีคนแบบว่าจากการเปลี่ยนเป็น composer ผู้หญิงมันเปลี่ยนอะไรไหมอะไรเงี้ย
เราเราคิดว่าแบบมานอกจากจะตั้งคำถามว่าเรื่องแบบเปลี่ยนเป็น her world แล้วเปลี่ยนอะไรไหมอะไรเงี้ยมันน่าจะต้องตั้งคำถามอีกอย่างด้วยว่ามันใช่โลกของเขาจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเขาอยู่ในโลกของคนอื่นอะคือผู้
โลกของเธอก็ยังอยู่ในโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่อยู่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือ her world ที่มันอยู่ในโลกที่ยังเป็นปิตาธิปไตยอ่ะเออมันมี layer นี้ซ้อนอยู่ด้วยแล้วในอีกมุมหนึ่งก็คือเอออันนี้สำคัญไอความเปลี่ยนแปลงที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนขาวหมดเลยไม่ว่าเราจะพูดเรื่องสิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือว่าสิทธิ์ในการมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองหรือว่าเพดานที่มันเปิดในการมีอาชีพหรือสามารถเป็นนักดนตรี
อ่า อ่า
perform ได้แต่งเพลงได้มันมันเรากำลังพูดถึงผู้หญิงคนขาวแต่ว่าสำหรับผู้หญิงผิวสีอ่ะโดยเฉพาะใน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 บริบทของอเมริกาเนี่ยมันมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในตอนต่อๆไปโอเคค่ะเออวันนี้ก็ก็ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันเออ
อืม
อี พี ถัดไปค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะคะ
แต่อีกสอง อี พี ติดตามต่อให้จบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ